การมีเขาอยู่ในกองร้อยเนี่ยมันคือความสบายใจของน้องๆในการที่จะเข้าไปที่หมาย ซึ่งเขาก็ทำได้ดีเพราะว่าเขาพาทุกคนลงไป
ถอยไปมันไม่มีที่หลบ
ก็เสียใจครับ เขาเสียใจมันเสียใจแน่ๆเลยครับ ครับ แต่เขา พูดไว้ว่า ถ้า ปักธงไม่ได้ก็เอาธง คุมร่างเขากลับมาเขาพูดกับผมบ่อยกับรุ่นพี่รุ่นน้องคนอื่นเขาก็พูดบ่อย ครับแต่ผมก็บอกว่าได้อยู่แล้วมันได้เลยเราต้องทำให้ได้ดิ
ดูกับพื้นดีๆนะดูพื้นด้วย
ทราบ
แกให้ผมออกไปครับ แต่ผมดื้อครับผมจะอยู่จะเอาแกออกมาด้วยแต่แกไม่ยอมครับ
ของน้องวุ้นเอง เป็นคนที่ เป็นที่พึ่งให้กับน้องพลทหารนะครับแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักให้กับนายสิบ สิ่งที่น้องวุ้นทำก็คือการล้างหน่วงให้กับเพื่อนๆที่เขาจะออกมา แล้วผมก็เชื่อครับว่าทั้งสองคนเขาว่าเป็นคนล้างหน่วง ให้เพื่อนๆได้ออกมา เขาอยู่ข้างในกันสองคนนะครับแต่ก็มีคนที่ออกมาจากในนั้นเนี่ยจากบนเนินเนี่ย9คนที่เขาเจ็บ
เราคิดว่าเราต้องเข้าไปช่วย เพื่อน กับน้องก็จะมีการเคลื่อนลูกระเบิดมาต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง
เฮ้ยยิงให้หน่อยยิงให้ระวังดู มาเลยมาเลยวิ่งมา ใครเจ็บ
ต้องอ้อมเข้าบ้านนู้นอ้อมซ้าย มันตัน ได้ไหม ไปค่อยๆ
จ่าแกก็บอกว่านี่ถอนออกก่อนเลยครับ ผมก็ให้พวกพี่แกถอนนะผมระวังป้องกันให้ ตั้งโล่บังไว้ให้ แล้วทีนี้ถึงผมแกก็บอกให้ผมถอนไปอีกครับผมก็เลยถอนมามันก็โยนระเบิดตามมาเรื่อยๆเลย
จ่าเริง
อยู่ตรงไหน
อยากขอบคุณแกที่แกยื้อให้ผมออกมาได้
อืม
ครับถ้าวันนั้นถ้าแกไม่ยื้อให้ผมว่าน่าจะเจ็บเหมือนกันเลยครับ
อืม
แต่วันนั้นแกยิงคลองให้ครับเลยผมได้ออกมา
อืม
ทั้งสองคนเลยครับยิงป้องกันให้ผม
เราไม่สามารถที่จะเข้าไปในพื้นที่สังหารโดยไม่มีแผนไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาวางพื้นการยิงวางกับดักไว้รอเราอย่าง ชุดที่ลงไปเนี่ยเจอระเบิดแสวงอยู่ตามบังเกอร์ ข้างบนจะมีอยู่ประมาณ3แนวครับซึ่งเราเจอตั้งแต่แนวแรกเลยไม่ว่าจะเป็น ลูกระเบิดที่ห้อยระยงระยางนะครับอยู่ด้านบน แล้วก็ลวดสะดุดนะครับเพียงแต่ว่า เรากล้าที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็พยายามที่จะผ่านในตัวกับดักพวกนี้ไป สิ่งที่เราต้องการในการพาเพื่อนเรากลับก็คือการระบุตัวครับ เราต้องการระบุตัวว่าตัวยังอยู่ตรงนี้ไหมตัวยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่านะครับ แล้วก็ เราเองก็กลัวเขมรมันเล่นแง่เหมือนกันคำว่าเล่นแง่หมายความว่าเขาจะวางกับดักไว้ที่ศพไหม เพราะว่าเขมรน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเราจะมาตีเอาศพคืน นะครับเราเคลียร์เราเริ่มขึ้นที่หมายในวันที่19แล้วก็วันที่20เนี่ย เราสามารถที่จะได้ทั้งเนิน พอได้ทั้งเนินเราก็มาเจอเพื่อนของเราทั้งสองคนนะครับเจอจ่าเริงเจอวุ้น แล้วก็เป็นขั้นตอนของการนำร่างออกมา
ก็ได้ปักธงตามที่แกปรารถนาไว้แล้ว แก อยากปักธงครับถ้าไม่ได้ปักธงแกน่าจะไม่ได้กลับบ้านครับ
อืม
แกบอก ต้องได้เนินครับถึงแกจะกลับบ้านครับ
เสียใจที่เพื่อนไม่ได้ปักด้วยกัน แต่เขาคงรับรู้ครับ ว่าภารกิจนี้ เราทำสำเร็จแล้ว กับระยะเวลาที่เราเตรียมการมาอย่างนั้นครับ
คือได้ อุ้มร่างเพื่อนครับ ออกมา แค่นั้น มันยิ่งใหญ่มากครับเพราะเพื่อนผมกับน้อง สองคน ที่ได้เนิน350มาก็เพราะทั้งสองคน ครับ เขาเสียสละมาก แล้วก็ ขอบคุณพลังและความแข็งแกร่งนี้ จงอยู่กับ พี่น้องทหารทุกคน เราจะทำต่อคนอยู่เราจะสู้ต่อ
จะยกย่องความกล้าหาญของจ่าเริงให้เป็นมาตรฐานนะครับในยุคต่อไป เพราะพูดตามตรงว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นใครที่กล้าเท่าแก ผมออกสนามรบในภารกิจเข้าตีนะครับครั้งแรกก็ตัวปราสาทตาควายแต่แค่ว่ามันเข้าไม่ได้ แกก็ไม่เคยเดินตามหลังใครนะครับแกก็เป็นคนแรกที่เดินนำเสมอ ของน้องวุ้นเอง เป็นคนที่ เป็นที่พึ่งให้กับน้องพลทหารนะครับแล้วก็เป็นน้องที่น่ารักให้กับนายสิบ สิ่งที่น้องวุ้นทำก็คือการล้างหน่วงให้กับเพื่อนๆ ซึ่งผมมองว่าเขาน่าจะภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาทำ นะครับ ในครั้งนี้กองร้อยเองรู้สึกว่าใช่เราใช้คนแรกไป2คนกับการได้อธิปไตยที่เนิน 350มา
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้ร่มเงายัง ร่มเย็นสืบไป ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยงตลอดไป สู้เพื่อคนไทยอุ่นใจหลับสบาย ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ฉันไม่หวั่น พรุ่งนี้จะดีร้าย แม้ต้องพลีชีพลงชีวิตนี้มีความหมายไม่เสียดายได้ตอบแทน